บัว
ตอนนี้เราสั่งที่3กับทางที่4สั่งที่3เสร็จไปแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายรูปเล่นกันแล้วค่ะ เต็มมากหนกมากค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กำลังเริ่มแรกมันจะเปิด
อร่อยอร่อยค่ะ
มานั้น
สวัสดีค่ะ
โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียนะคะ
โอ้ผมมากเลย
ค่ะวันนี้พวกเรามาเก็บบลูเบอร์รี่ที่ฟาร์มกันนะคะ ที่เรเดลก็จะมีพี่เหลียง พี่นีนะคะ แล้วก็พี่ลินดา
จ้ะ
พี่ลินดาเป็นครั้งแรกปะคะที่มาเก็บ
จ้ะ
หรืองานแรกคะ
มาเก็บที่มาเก็บแล้วซื้อครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม
ที่นี่ที่ฟาร์ม
พี่นีมานานยัง
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองพี่เหลียง
ครับ ครั้งที่สองกันนะผม
ครั้งที่สองเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะเก็บได้มากน้อยขนาดไหน
เออ เออ อร่อยมาก
นะคะกระเป๋ากระป๋องนะคะเนี่ยค่ะ
เออ
3 กิโลนะคะ ดูสิคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ
ถ้าไก่เก็บน้อยอันนี้ก็ว่าได้ชนะ
เดี๋ยว
ชนะนะ
Good morning
อันแปดนี่ก็ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง1 ถึง 8ไง
นี่เหรอ
อันนี้แถว1เราจะเดินเก็บบลูเบอร์รี่กันนะจ๊ะ
แล้วก็เก็บอันที่ แก่ๆนี่
วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บบลูเบอร์รี่เป็นไงคะ
หวาน
หวานเนาะ
แก่
อะ
รู้ไหมเซียนเก็บบลูเบอร์รี่นะคะเนี่ย
เตียนเลยใช่ไหม
งานอาชีพแรกคือเก็บบลูเบอร์รี่วันนี้เรามาเก็บกัน
บ ลูเบอร์รี่เนาะกิโลละเท่าไหร่เอ่ย10 เหรียญ
20
10 เหรียญ
ลูกเยอะเลยเต็มเลย
ใช่บ้านนอกเข้านาเนาะ
นี่โอ้โห
เดี๋ยวเราไปเก็บข้างบนดีกว่า
ถ้าเราได้สักต้นเนี่ยสบายที่บ้านนะผมนี่นะ
เฮ้ยทำไมเขาปลูกมันงามจัง
ใช่ไหม เขาปลูกตั้งกี่ปีเนาะไม่20 กว่าปีแล้วหรอ เราก็จะเดินชมสวนบลูเบอร์รี่กันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศกันนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ เข้าถ้ำก่อนนะคะเนี่ยค่ะถ้ำเข้าถ้ำนะคะ เข้าถ้ำก่อนนะคะ
รู้ใครรู้มัน
รู้ใครรู้มันค่ะพี่ลินดาบอก ลินดา
Yes
โผล่หน้ามาสิ
ฮัลโหลนี่อยู่ในมุมมืด
อยู่ในมุมมืดแล้วนะ
ได้ละกิโลหนึ่งละ
ได้กิโลก็เหรอโอ้พิมยังไม่ได้สตาร์ทเลย
ยัง
ยังเลยเย้พี่ดีได้เยอะไหม
อ๋อเยอะค่ะ นี่
ได้เยอะไหมพี่ ได้เยอะแล้วเนาะ
3 ขีด
โอ้ยลูกใหญ่ๆนั้นเลยเนาะพี่ ลูกใหญ่มากอ่ะพี่
เออ สวย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวตามไปดูนะว่าคุณชายเหลียงจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ โอ้อยู่ไหนนี่ โอ้อยู่ในหลืบเลยเด้ ได้เยอะมาก เนี่ยค่ะหลืบนะคะ เยอะมากค่ะ เห็นแล้วแบบ นะ ไม่อยากจะพูดเต็มคาราเบล มันเห็นไหมคะเต็มมือ เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยนะคะ ความสุขนะคะ เต็มไม้เต็มมือค่ะเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะสวนค่ะราคาไม่แพงนะคะ10 ล้านค่ะ10 ล้าน กิโลละ10 เหรียญนะคะเก็บเองนะคะ นะคะเมื่อกี้เพิ่งเก็บแป๊บนึงเนี่ยกระจุกนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเนาะแต่เราไม่เอาลูกไม่สุกเนาะเราก็จะเอาลูกสุกๆนะก็ดูเล็กน้อยก็ใส่เข้าไปค่ะ ตามมานะคะ เราจะเก็บเป็นค่ะ เก็บค่ะเก็บ แล้วนะคะ ใส่กระถางค่ะใส่กระถาง เยอะมาก
บัว
ตอนนี้เราถังที่3กับถังที่4ถังที่3เสร็จไปแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายรูปเล่นกันแล้วค่ะ เต็มมากหนกมากค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กำลังเริ่มแรกนี่เขาเปิด
อร่อยอร่อยค่ะ
มานานยัง อันเนี้ย
เยอะเนาะ
ลูกงามงาม
งามมากดกมาก
สุกไว้ดก
ดกมากค่ะดกมากหันหน้ามาพี่ลินดา
แม่พอละ
อยู่ ในดงบลูเบอร์รี่นะคะ หาเห็นไม่เจอหน้า
นี่
หาหน้าไม่เจอ เอาหน้าลงมา
หน้ามึน
หน้ามึนค่ะมึนค่ะมึนไปหมดค่ะ
หน้าโดน
มึนหน้าโดนตืบค่ะตืบ
หน้าโดนตืบหน้ามากเลยค่ะหน้าตืบ
หน้าตืบนะคะ เห็นไม่เจอค่ะ เห็นไหมคะ
เนี่ยบลูเบอรี่เนี่ย
มองไม่เห็นนะคะดงบลูเบอร์รี่เลยนะคะ
นี่ เป็นกระถาง
กระถางแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
ถังประมาณ3 โล
นี่นะคะ เต็มไปแล้วนะคะอีกกระถางนึง
เก็บเอง นักเลงพอ
กินเองนักเลงพอเนี่ย
กินเองเก็บเอง
นักเลงพอ
ซื้อเอง
นักเลงพอ
นักเลงพอค่ะ
มันทุกลูกเนาะ
เพราะว่ามันสีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
แว่นกันแดด
แว่นกันแดดมันเป็นเหมือนสีน้ำเงินไปหมดเลยแหละ
ใช่ไหมอ่าฮะ
เก็บทั้งดิบทั้งสุกแหละคุณพิมพ์
โอ้โหพี่เต็มไม้เต็มมือเลยปวดแขนแล้วเนี่ย
โอ้โห เต็ม
ดูนะคะ ผลงานชั่วโมงกว่าๆนะคะ
เยอะเลยเนาะ
เยอะค่ะ
อย่า นี่ผลงานของฉัน
ไม่ไหวแล้ว อันนี้นะคะ เราก็เดินกันนะคะ เดินค่ะเดิน หลังจากเก็บแล้วนะคะ พี่ลินดาก็3กระป๋อง เขาจะมีธงให้นะคะว่า แถวที่ไหนนะคะ ตามธงนะคะ
นี่ พี่
ค่ะ
ผม
1 ถึง 8นะคะ นะคะ เราก็จะเดินกลับกันแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
กลับแล้ว
ว่าเรา จะได้ เสียเงินเท่าไหร่
เหรียญ
แหม
นี่นะคะ
วันหนึ่งก็ได้50 โล
บรรยากาศ
โอ้โห
สมัยก่อน
พี่กิโลนะ
โอ้โหแล้วถูก
11.7
เหรอ
ไม่รู้เลย
ก็ถือว่าโอนะน่ะ
117 เหรียญ
โล5 เหรียญ
ใช่ไหมเออ
คุณเลี้ยงเอาไป
ไม่
ไว้ในรถสองถุงละเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ เขากลับเขาเก็บเป็น
อ๋อ
ขี้เกียจเดินสองรอบ
อ๋อ เดี๋ยวพิมพ์ไปเอาถุงอันนั้นใหญ่มา
ชั่วโมงหรือว่าเป็นอย่าง
เออ
โอ้จะเป็นชั่วโมง
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรากำลังรอ เตรียมตัวจ่ายตังค์กันนะคะ นี่พี่นีพกอาหารมาเลยนะคะ แพนเค้ก
คนเยอะให้เขา
โอเค this owner for Blueberry farm what do you call area?
Crestview-Blueberry farm.
Okay, bill for Blueberry farm very good nice person thank you. <laughs> โอ้
ตีนค่ะหรือว่าจะตีนคน
โอเค ยิ้มค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาตามเข้ามาชมกันในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียนะคะ พิมก็ต้องขอขอบคุณพี่เลี้ยงพี่นีนะคะ ที่มาลำบากกับพวกเรานะคะ ในการเก็บบลูเบอรี่
สนุกค่ะไม่ได้ลำบาก
สนุกไหมคะ
สนุก
เนาะ
สนุกค่ะ
มากไม่ได้ลำบากอะไร
ปวดคอป่ะพี่
เออ
นิดหน่อยแก่แล้ว
เรา
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ
สองสาวก็ยังพอทำเนานะคะ และพิมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของฟาร์มนี่ด้วยนะคะ ที่ให้บลูเบอร์รี่นะคะ ฝากคุณนายพจน์นะคะเขาเอื้อเฟื้อให้เราถ่ายทำด้วย เนาะค่ะค่ะ ตามกันดูต่อไปนะคะ ต่อไปพวกเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกเนาะพี่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ดีจ้า